้ย่ไ uhm ด้หละลูติสสวัุดอาูนีสสดลูติเนาะวันนี้นอกอาูนีเดชือจรงไดเนาะสปปีปดาด้อดาบอกเฮยได้แล้วปีสองีสองขาบอกว่จะปีสามอนี้ออนื่อนงามเนื้อเขากล่องในตีทแผดแผมาเสียแผนพิเศษบ่นี้มาหาแฟนใน นี่ทุกคนนำมัพุ่งกบข่าพระเจ้าโอ้ยโทรสับเขาฮัลโหลอยู่ใช้มึงอ่ะมึงอยู่ห้องเออสิไปเอาอะไนี่มาพบกับข่าพระเจ้าเย็นเคยเพิ่งอาก้อยให้ถ้วยมาไฟเป็นมือกล่องเนาะฮัลโหลเปิดเฟยเนาะมือนี้เอาอยู่ที่วิทยาลัยการเงินฝากใต้เฉว่ามือนี้เอาชิมาตีบ้านเนาะ มาตีบ้านหยกเ้าอยู่เดินบ้านที่เฮาสิไปแข่งขันในเมื่อนี้เนาะหลังจากที่เฮาไปได้มาอันฮงเฮียนเป็นเวลาเดือนป้ายเลยเนะาะเนาะเฮาสิพาเขาไปเบิง่งว่ามันไก่หอผักผู้หญิงอีกเออเขาไปเบิ่ง้าขาวๆแบบปวดชูอ่ะยัาคือโยกไกวยนะพอนาะเงียบกิ๊บไป, <c oughs> ไปเอาเส <ไป S 1> ียงไฟบุ้ยเสียงไฟไปบวเขาปจืดหรอกเออมื่อเนี้เฮาชิพาทุกคนไปเบิ่งขาขาวๆแบบ โม่โม for ่มีเสียะบังเนี่ยผู้เช่าเกยไก่เสียวปล่อยปล่อยเห็ดเสียวอืออุ้ยเนี่ยอ้าวกลับขึ้นมาได้เสยเอาไว้เสียวตอนนี้ทามาหอดเดินแล้วฮะเปิดแล้ววันนี้ต้องหอดเดินวัววัวจะเหนื่อย ตีเซียวเซียวเซียวคู่ี่เซียวตีสองุนเจ็ดศอกนี่แหละดูยมันกูจะี่ออกสาวเขาโสดเบรดอะนะล้มลโสดเบดยังเลือแต่โสด

ไปพวกมึงสู้ด้วยมึงก็สู้ไอ้กู้น่บ่เออมึงทายคลิปอยู่บนบอกบอกกูบัตรทยเอาเขาเอิดมาทักทายชื่อเออเท่บ่งสาวเออให้มันเป็นเป็นคนผากไปอีหน่อยฮะ มามามาสัมผัสมาเดี๋ยวรอสัมผัสเดินเดีเฟิดแล้วบ่ดิเฟื่อแล้วจะได้สามเทากเนาะวันนี้มาเตี้ยไผเมืนัี้มาเยเอาควยโดยเฉพาะเลยแน่นอแล้วก็หยุบอันเตีอาควายคนเดียวอ้าที่หนึ่งในใจอยู่ะตอแต่อย่ได้ๆๆอาว่าพูที่สองแล้วันนี้เนาะมาเบิงบาวรอนะหอง เขาเป็นตุ erm ๊ดเาองสามสี่ก็จะได้จีนมาเสียไพ่มานิียกแม่สบอก่มนมาเสียเกียกันนนะ๊บอกไากได้ปรมาณส่คะแนนเนี่เาะคนต่อไปเนาะวันนี้เนาะเาโลของขอยังนี่เนาะของสาเนาะของสามสา าเสียพาเนาะื้อนี้โอ้วันนี้มาเสียที่มาก่อยเนาะเสียอยเียเ้ยอ้ยแลอยที่บ่ขาเนาะตอนนี้เนาะโอ้ยผู้สาวด้ตี่จเปนการเรียกว่า้าจ้ะ อันนี้เนาะสาของบดนีเอสาของของยังนขององสามสอาเสียไฟไม่เสียบอเอเสียเสียของตัวเองของตัวเองส่บ่สดบ่ส่บ่เหรอเสีย่มาดมาหลยิ้มยิ้มหญ่เนาะเสียเสียบ่ได้ไม่ีเสียบเบอนี่บ่เสียไเบอร์ด้เสียงบอก้อยเนีบอก้อยเสีใจใดไม่เสรมาไปหาผค้ใหม่เนาะี่อ็อสางามเนาะเหมเนาะอ่าของพี่สองวันลกพี่หนึ่งนี่ฮ ีได sure. yeah, no. so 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 uh, so ้นาะมาเชี่อใมือน้สาวของสาพี่ได้นิสาวี่เสาวก็สาวก็าของพี่ได้หนเั้มขากอนนตตีอขมาสาวผ่านใพี่แม่หวนี่เหรอโตนีพี่ได้แะลูกติส์สวลสดอาูสวัสดติดเนาะวันนี้นาะอาพูนี่ดิิงได้นาะสุปิปีเย็นงเย็นหงลงนึ่งสามหนึ่งสางจังเป็นงานเด้อเนี่ยมาอ มาพอผููบอรโลนะวันนี้นาอของไหนินีสามนิสามแ้กันนายสามไม่เคนหนาตาดีเนาะเออกพอเจถั่าบอกเบนอ้าสซื้อเจ้น้องสาวสิดาด้วยได้บอเฮียพี kind of mm ่ไ hmm. ด no? ้แล้วพี่สพี่สองเขาบอกว่านจะพี่สามมาหนิเออพอเนียไม่ใช่ว่าลบหลีกหนิ้คนง่หนิ้วเขากล่องนตี้ แผดขแผดมาเสียแผดพิเศษบ่นนี <S 2> <S 2> ้ขอมาหาแฟนใหม่มาหาแฟนใหม่บ้านเปนเก่าฟ hmm ้าอยู่เลยเป็นเก่าของแรดหูโตกันเป็นเก่าหันยุไส้นะเป็นเก่านี่บาดีเงี้ยเหตุบ้ากุยเฮ้ยเฮ้ยใช่อันนี้คุยนี่เบียดมาอันนี้ ครับโบนี้นี่เ้ว่าส่วนทมิตไปกับโบี่อะัวลายเบียมันิามะนเดือนมาช่เวาดนอกแต่จระบิดหนีไปกับโบี่ยมาการถ่ายเดือนตามกับมาไรนิเดียาเน่าใครล่ะเะแเนี่ยิบซ่อโอ้ยิซใส่อีนจ่าจ้าบลงมากเหลืออยู่ยู่เลยคยู่เลยคนนเดียว

เป็นเสีย้ฮะเอาผักเองเขาเป็นเอบสีผักแล้ว ชิ้นเอกเลยลูกนนะเดันอันนี้จะเป็นบรรยากาศเนาะท่านผู้ชมวันนี้ครับเเป็นเป็นมือกล้องให่กอย สหรับไพ่ซิฮู้ว่าเออไพเป็นคนไทยเม่นเบ่งคะแนนกี่แู้สาว Khảo lực cơn. Mà bên mưu cong hay coi mà đi nào Hết bỏ coi Mày sao mất à. mưu bỏ coi Tí oh. เทียมห้พอขึงข <Okay. S 2> ึ who, who ้งสเว็ปะเผาซื้อใหม่

rồi ôi sân ạ ủa nhà cứng gì là coi tì và sân ạ nhà cứng gì đấy cãi vẫn nằm ải đi cãi ơi ao khi <laughs> cái bậc ãi đi <laughs> cứ cao ôi <laughs> ba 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 คัวนี้ก่อนให้ผู้สาวจะทิปหมูด้วยนี่นะมึงอยังผู้สาวหมูโอ้ยโอ้ยว่าปวดศีรษะข้อตัวเด้อตอนนี้เยาตีแล้วแล้วเนาะเขาบอได้ว่าว่ายังเลยนะบักอันนี้ก็จักรไทยตอนได้บโถ่ายโบชิภาพโบชิภาพเอ้ยเอ้ยตัดออกเมื่อนนะปะปพอแล้วพอแล้วนะ จุอีกตอนนี้เราอยู่กับคำซีเนาะคำซีกับมาปักเซ่คือเก่าเลยพี่น้องเองยเบิงนี่คำซีกับมาเไงยังสวัสดีไทยผู้ชมสุขุมขีนนท์ขี่นท์นันเสี่ยวเมื่อดนเนาะโอ้ขีนนอนกูบอกเพิ่นกับมาเพิ่์นวอาว่าเพิ่นสิมาไทยยูทูบด้วยเฉพาะวันนี้เออที่ที่ที่เมื่อนั้นเมื่อนั้น เมื่อดองดองเสียวดองเซียวว่าเขาแล้วสำเร็จภาร,รกิจเลยครับเขาลงมาถึงเขาตอนนี้เขาอยู่ที่คัวเด้อพี่น,พพน้องเด้อเพราะว่าเขาพามเละเบิงเพิ่นห้าก็มาเนาะเขาเขาไปเอาเพิ่นตอนไปตีบ้านอะไรเขาตีบ้านก็ไม่ได้มีหยอกซาวใช่ไหมเอาแต่ตีบ้านไม่ได้ถ่ายคลิปไม่มีเวลาเปบ,บนี่เลยแปบว่าอยากถ่ายคลิปคักๆอยุ่แต่ว่าเวลามันแบบอยากตีบ้านแน่น่ะเออ เขาซีมาเบิ้งบรรยากาศแล้วเขาก็จะกลับห้องตอนนี้อยู่ครัวอยู่ครัวสลาวเขาไม่ยังลินเซือ่อๆนี่นี่แหละเพิ่นมาเพิ่อนซีม,มาถ่ายยูทูปเท่าแล้วเขาซีม,มาเห็นแปลว่าเขาซีม,มาถ่ายคลิปถ่ายยูทูปเห็นให้เนี่ยเขาเลย่า,าให้ทุกคนได้เบิง้งเนาะก่อเออให้ทุกคนได้เบิ้งได้ส้มมาแล้วนี่แหละอยู่ในครัวนี่เนาะครัวคือเกา่าเนี่ยฟ,ฟูชาประกาศย่างมาเลยเห็นเขาตีคาบรรยากาศอยู่นี่แหละเขาซีปิดคลิปซะ มื่อนีร่ผมมีคอนเทนต์แบะยังดอกพี่น้องเอ้ยเรื่อ,อนเอยเองอันนี้ <laughs> คอยจนบริจากบริยากอยู่เลยนะเดี๋ยวนี้ <c oughs> เฮ้ฟูซาวยังมาเสียยอยาบางย่าบางย่าบาง <c oughs>